ผู้ที่ออกข้อสอบเนี่ยเขามีสิทธิ์เต็มที่ในการออกข้อสอบวิชาที่เขาสอนเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะออกข้อสอบแบบไหนก็ได้ถามอะไรก็ได้จากวิชานั้นที่เขาสอนเราข้อสอบมีร้อยข้อช้อยอาจจะมีสี่ช้อยอาจจะมีห้าไม่มีใครเคยพูดว่าทำไมอาจารย์ต้องหลอกลวงกันด้วยเวลาออกมาจากห้องสอบนะไม่เคยมีใครพูดแบบนี้นะครับแสดงว่าหนึ่งร้อยข้อเนี่ยถ้าจะพูดว่าเป็นการหลอกลวงเนี่ยมีกี่ข้อไม่เร็วการหลอกลวงไม่มีใครที่ปกติจะเรียกว่าเป็นการหลอกลวงแล้วว่าไม่มีใครที่มีสติปัญญาปกติจะมาบอกอาจารย์เล่นตลกอะไรเพราะเขารู้ว่านี่คือการทดสอบและการทดสอบอาจารย์ก็มีสิทธิ์เต็มที่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการไร้สาระที่คนที่ทำข้อสอบจะไปกำหนดเงื่อนไขถามอาจารย์อยู่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนว่าทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ไร้สาระเพราะว่าถ้าถามแบบนี้อาจารย์จะถามกลับคุณมีสิทธิ์อะไรมาถามผมเพราะฉะนั้นเหมือนกันอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาไม่ต้องห่วงหรอกอัลลอฮ์ล็อกล็อกมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยกับระบบที่มนุษย์ยอมรับกันนี่แหละ